จากเหตุอุทกภัยน้ำท่วมนะครับในจังหวัดที่ภาคใต้นะครับ ทางเราบริษัทอินเชประเทศไทยจำกัดที่เป็นผู้นำเข้า แล้วก็ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์จาก Jaguar Land Rover อย่างเป็นทางการนะครับ ก็เล็งเห็นถึงปัญหา วันนี้เราก็เลยจัดทำเป็นกิจกรรมเป็น CSR นะครับ Corporate Social Responsibility วันนี้เราเลือกรถ Land Rover มาทำกิจกรรมนะครับ เพราะแน่นอนในด้วยตัว character ของรถ Land Rover เองเนี่ย มีศักยภาพในการลุยน้ำได้สูงนะครับ เชื่อว่าเป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับที่จะช่วยในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
ลำบากค่ะเพราะว่าไฟก็ไม่ไฟก็ดับน้ำก็ไม่ไหล แล้วน้ำที่จะล้างอะไรก็ไม่มี ไม่มีน้ำล้างโคลนโคลนหนามาก
ผมอยู่บนตึกมีน้ำขวดเดียว ไฟฟ้าดับ เปิดไม่ได้ ถ้าเปิดตายแน่เรามิดปลั๊กหมดเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ภูมิใจมากพี่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Land Rover ที่ได้มาร่วมงานครับผม
ดีใจมากเรา มาเจอสภาพแบบนี้นะครับ เราคนไทยด้วยกันเราต้องช่วยกัน
สำหรับกิจกรรม Land Rover Together for the Flood ครั้งนี้นะครับ ในความตั้งใจคือเราตั้งใจมาให้ แต่ผมรู้สึกว่าเราได้มากกว่าเราให้ เราเข้าใจความเป็นอยู่ของชาวบ้านมากขึ้นนะฮะหลังจากครั้งนี้ไปเนี่ยเราก็คงพยายามจะ ทำกิจกรรมลักษณะนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านครับขอบคุณครับ